มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ
สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้เพื่อนๆชาว FC ทั้งหลายโอ๊ยทำอะไร
แม่ทองเหม็น ในการโดดเที่ยว
เขาบอกว่าวันนี้ present อะไรเอ่ย
ต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพัน
วันนี้นะคะ
แต่สุดท้าย
จะมานำเสนอ
ทุกคนก็ตายหมดไม่ใช่เหรอวะ
หนึ่งสองสามแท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 มนี่
เหรอ โทษทีว่ะ
อะไรคะ
กูยังอ่านไม่ถึงอ่ะ
คุณกันใช่ไหมคะอันนี้อะไร
งั้นมึงดูอย่างนายขนมต้มดิขนมต้มเหรอ
นี่เลยค่ะพี่มาก
เจ้ากินอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะไว้
พระนครเออไม่ใช่ค่ะพี่มากพระโขนงนะคะมาแล้วค่ะ
งั้นมึงดูอย่างพญาพิชัยดิ ตอนข้าศึกบุกเมืองพิชัยอ่ะ
ก่อนอื่นเลยขอสนับสนุนแผ่นแท้นะคะ
ข้าต่อสู้จนดาบหัก
แผ่นแท้ต้องเป็นแบบนี้
มีไหม ที่ข้าศึกที่ยอมแพ้
ต้องมีแบบนี้ แผ่นก๊อปจะไม่มีแบบนี้นะคะเพราะแผ่นก๊อปไม่สามารถส่ง
นี่ดาบเราก็ยังอยู่
SMS ได้นะคะในกล่องนะคะเราจะไม่มีสิทธิ์เลย ถ้าซื้อแผ่นก๊อป
แขนขาก็ยังอยู่ครบ
ถ้าแผ่นก๊อปคุณเล่นนานๆเครื่องคุณก็จะไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน
สัก
ไม่มีสิทธิ์ราย ไม่มีสิทธิ์เล่นแผ่นแท้อย่างแน่นอนนะคะ
ดาบอย่างเดียวก็
ก่อนอื่นนี่เลย
แต่ทำไมเราจะสู้ไม่ได้
ด้านหลัง นี่จ้า มีอะไรจ้าของรางวัลมากมาย มอเตอร์ไซค์ฟีโน่แจกทอง iPhone เครื่องซิม MZ iPad หรือมันจะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะแจกมากมายเลยนี่ดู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 รางวัลกว่า2 ล้านกว่าบาทเชียวนะเพื่อนๆ อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ อยากให้สนับสนุนแผ่นแท้ เพราะว่าแผ่นก๊อปเนี่ยมันก็เก็บได้ไม่นานหรอกเชื่อสิ
โอ้
ถ้าคุณจะโหลดคุณโหลดอยู่ที่บ้านดีกว่าคุณยังสนับสนุนเลย
มันมีปืนว่ะ คุณลืมไป
หรือในทางที่ดีก็คือซื้อแผ่นแท้ดีกว่าแน่นอนชัวร์เราเก็บไว้ดูได้นานเพราะ หนังพี่มากพระโขนงเนี่ย มันดูได้นานแล้วก็ดูไม่เบื่อด้วย นี่เปิดสองรอบแล้วที่ร้าน เปิดสองรอบแล้วเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไง จะให้ดูนิดนึง sample sample นะคะ
มึงไหวปะวะไอ้ มา
นี่เลยเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
ไอ้ชิน ไหนๆก็จะตายกันหมดแล้ว
เห็นหรือเปล่าเออ
ถามอะไรมึงอย่างได้ป่าวะ
นี่เลย
ทำไมมึงต้องไว้ผมทรงเหี้ยนี่ด้วยวะ
วางเสร็จซอน โอเค พอก่อน
ตอนเด็กๆอ่ะ ช่วงโรคหาระบาดอ่ะ
นี่เป็นไงหนังสนุกมากรับประกันดูแล้วหลายรอบสนุกมากๆเลย
กูเกือบตาย แม่กูเลยเป็นคนว่า
ถ้าไงเพื่อนๆรบกวนอุดหนุนแผ่นแท้นะจ๊ะ
ให้กูรอดอ่ะ
ไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆชาว AC เดี๋ยวถ้ายังไงจะมา
ต้องไว้ทรงนี้ตลอดชีวิต กูยอมเป็นโรคหาตายดีกว่าไว้ผมทรงอุบาท
รีวิวใหม่นะจ๊ะเฮ้เฮ้เฮ้